ก๊อกน้ำนะครับ เปิดแล้วมันไม่ค่อยไหล ตามหลักมันต้องไหลแรง แต่ มันไหลไม่แรงครับ ถอดหัวมันปลักออก แต่รุ่นนี้ยังหลวมไป สังเกตน้ำไม่แรง น้ำไม่แรง เปิดสุดแล้วน้ำไม่แรง เวลาปิดน้ำก็หยุดไหลสนิทนะครับ แต่เวลาเปิด น้ำไม่แรง มาถอดดูนะครับว่าเสียอะไร นี่ออกมาก่อน ดูว่ามีอะไรตันหรือเปล่า ตรงนั้นก็หมุนตัวนี้ออกมา เอามือจับข้างใต้หน่อย แล้วก็หมุน ไม่งั้นมันจะหมุนตาม ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่าง อ่า ข้างล่างนี่ครับ ก็ต้องเอามือจับด้านล่างนี้ไว้ ล้วงไปด้านล่าง ล่างนี้ มันอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะประกบอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า ก๊อกนี่สังเกตดูมันจะมีอะไรติดอยู่นะ หรืออะไรหัก มันติดอยู่ในรูเล็กๆนี่แหละ มีขาวๆเห็นไหม อยู่ในรูน่ะ อันนี้ก็คือปิดน้ำอยู่ มันจะอยู่ท่านี้ถ้าปิดน้ำ ถ้าเปิดน้ำจะอยู่ท่านี้ นี่เปิดสุดแล้ว เปิดสุดแล้วนะ ปิดน้ำก็อยู่ท่านี้ อันนี้ก็คือเปิดน้ำสุด เปิดน้ำสุดแล้ว อันนี้ก็คือปิดน้ำสุด ปิดน้ำสุดก็จะอยู่อย่างนี้ ยี่ห้อ เอช สอง โอ ว่าจะล้างอย่างไร เอ่อ ใช้ทนนะครับอันนี้ ใช้มาปีฝ่าแล้ว ทนจริงๆเลย ยี่ห้อนี้ เอช สอง โอ อืม เอาละ ใช้ประแจปากตายเบอร์สิบสี่ ขันออกมา ออกมาแล้ว มีขยะติดอยู่จริงๆครับนี่ เจอขยะแล้ว ตัวการที่ทำให้น้ำไม่ออก นี่ขยะมัน นี่ครับขยะมันเนี่ย มันก็มาติดในใบเลยนะครับ ขยะนี้เข้ามาติดในใบ อันนี้ก็คือใบมัน เออเวลาปิดน้ำนี้ อันนี้เปิดน้ำสุด เวลาปิดน้ำอย่างนี้ อันนี้คือปิดน้ำ ดูนะครับ ปิดน้ำ อันนี้เปิดน้ำ เห็นไหม ใบมันจะอ้าออก อันนี้ปิดน้ำ ปึ๊บเข้าไป ส่วนนี้ก็เปิดน้ำออกมา ปึ๊บ มันมีขยะไอ้ตรงนี้ นะครับ ไปอุดไว้ตรงนี้ ทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวก ก็คือตันนั่นเอง แล้วอันนี้มันคืออะไร มาจากไหน อันนี้มันพลาสติกนะฮะ มัน เอ๊ะ มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นพลาสติกด้วย อ้าว แล้วมันมาจากไหนพลาสติกตัวนี้ พลาสติกด้วยนะเนี่ย แล้วมันทำไมมีพลาสติกมาได้ยังไง เออ มันเป็นพลาสติก แล้วพลาสติกไหลมาจากไหน อันนี้ใช้มาปีฝ่าแล้ว เอ่อใช้ตั้งแต่เดือนเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดวันนี้ที่จะเกิดอาการนี้นะครับก็คือวันนี้วันที่ห้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับใช้มาหนึ่งปี เท่ากับใช้มาแล้วหนึ่งปีกับสี่เดือนครับ หนึ่งปีกับสี่เดือน หนึ่งปีกับสี่เดือน ก็ใช้ได้ดีมาตลอดนะแต่ทำไมเกิดแผ่นนี้ขึ้นมาได้ยังงงอยู่ มันแผ่นนี้มาจากไหนแล้วทำไมถึงมีแผ่นนี้มา แปลกไอ้แผ่นนี้มันแผ่นพลาสติก มันมาได้อย่างไร อืมมันเป็นพลาสติกเหนียวเหนียวด้วยนะ พลาสติกเหนียวเหนียวด้วย มันมาได้อย่างไร นะครับแต่ตอนนี้เอาออกไปแล้ว ตอนนี้ผมเอาออกไปแล้วนะ อืมพลาสติกเหนียวเหนียวมันมาได้อย่างไรเนี่ยเอาออกให้หมด ไม่รู้พลาสติกเหนียวเหนียวนี่มันมาจากไหนนะ อันนี้ปิดสนิทแล้วอันนี้เปิดหมด อันนั้นก็นี่ปิดหมด ปิดหมดนะครับ นี่ก็ปิดสนิท อาการเสียที่แบบซ่อมไม่ได้ก็คือ รั่วครับคือเมื่อเราหมุนปิดสนิทอย่างนี้แล้วมันไม่สามารถปิดน้ำอยู่คือรั่ว น่าจะใช้การมานานนะครับแต่ อันนี้อาการแบบ น้ำ ไม่ไหลออกก็แสดงว่ามันตันนะไอ้ไหลไม่ไหลออกตันก็คือแก้ง่ายอย่างนี้ ไม่มีอะไรยากครับก็แค่มีอะไรมาอุดตันแค่นั้นเอง มีขยะ มาอุดมันก็จะทำให้น้ำเบานั่นเองครับ ไม่มีอะไร อะไรนะครับ อืมมองไม่ทะลุ มองไม่ทะลุออกไป มองไม่ทะลุออกไปนะครับ มองไม่ทะลุออกไป
เหรอ แต่ยี่ห้อ H2O อ่ะแบบว่ามันมีอันสั้นแล้วมันมีสูงสูงมันมีไหมยี่ห้อไอ้ยี่ห้อเนี้ย ประมาณเท่าไหร่ อันเดียวอันยาวนะ อ้าวตอนนี้ไม่เปิดเหรอ โอ้โหดีนะไม่ไป เออ
เนี่ย
ไม่ใช่ยี่ห้อเนี้ย
หมุนตรงนี้ก็หมุนยังไงก็ได้นะ ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันพอเปิดน้ำปุ๊บมันก็สามารถไหลออกมาได้ทั่วทุกทิศทุกทางมัน มันก็จะไหลออกมาตามช่อง มันก็จะไหลออกได้ไม่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตำแหน่งเหมือนที่ถ่ายทำตอนแรกนะครับ
แต่ถ้าตั้งให้เหมือนตอนแรกได้นะ ก็จะได้ความแรงที่สูงสุดนั่นเอง แต่ถ้าตั้งไม่ได้ก็ ใช้ได้เหมือนกัน เพราะน้ำมันก็ถือว่าแรงเหมือนกัน แต่จะ drop ลงนิดนึง
ยางมันรั่วถ้ามันมันรั่วตรงนี้เราก็สามารถไปซื้อยางที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมาเปลี่ยนได้ครับก็ไม่ก็ซ่อมได้ต่อนะครับ ปรับมาอีกสักข้อ เวลาบิดจริงแล้วมันไม่ตรงตามที่ต้องการ เพราะหมุนแรงหมุนแรงมันก็ มันก็เปลี่ยนตำแหน่งได้เพราะว่า มันก็ไปหมุนไอ้ตัวที่เราหมุนเข้าไปตะเกีย ทำให้มันเคลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งไปได้นะยางมันนิ่ม ก็อย่าหมุนจนตึงมือมากนักก็ถ้าจำตำแหน่งเดิมได้ก็หมุนไปแค่ตำแหน่งเดิมก็พอ เพราะว่าถ้าหมุนมากไปก็จะเป็นการบีบยางจนแน่นเกินไป ถ้าหมุนไม่แน่นพอ มันก็อาจจะรั่วหรือเวลาเราผลักไปผลักมาก็อาจจะเคลื่อนได้อีก เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราจำตำแหน่งเดิมได้ก็จะดีที่สุด อันนี้ก็หมุนเข้าไปเยอะไปหน่อยนะครับ ใส่ยี่ห้อนี้มันเติมนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่นะ มันจะมีร่องต้องใส่ตรง รู้สึกมันจะไม่มีอะไร ใส่ลงไป รู้สึกว่าจะใส่ท่าไหนก็ได้นะครับ มันไม่มีมันมีตรงนั้นเป็นตัว ทำให้มันสามารถเวลากดเข้าไปมันยุบตัวแล้วก็จะได้แน่นนะครับ แต่เวลากดเข้าไปเราสามารถกดได้ทุกทิศทางนั่นเองครับ ก็ทำการพันเข้าไปสิบรอบ พันน้อยรอบก็ไม่อยู่อีกน้ำจะละรั่ว ไปสิบรอบก็จบครับนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบฝาก็ได้ครับ ดึงออกมา แล้วก็ไปใส่ก็เสร็จแล้วครับ เอ่อยางตรงนี้ก็หมายความว่าจะต้องอยู่กับตัวนี้นะครับ ตัวยางตัวนี้ก็จะจับอยู่ได้ด้านล่างนะครับ ออกแล้วสไลด์ลงไปแกะลงไป แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ยางเข้าไปก่อนนะต้องมียางนะเพื่อไปล็อกให้มัน จับให้แน่น นี่ก็เอาไปใส่ แล้วก็หมุนจากด้านแล้วก็หมุน ตัวก๊อก จนแน่นนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ อย่างนี้ต้องหมุนจากด้านบนนะครับ มือนึงล้วงข้างล่างไว้นะจับไว้แล้วก็หมุนจากด้านบนเนี่ย หมุนให้ตึงก่อน ตึงมือเสร็จแล้วก็ ตึงมือเสร็จแล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับเพราะข้างล่างมันเป็นสายยาง ปรับให้มันตรงแล้วก็หมุน ตัวที่ล็อกก๊อกไว้นะครับ ให้ตึงเสร็จแล้วก็ ใส่นี่ลงไปครับสวมลงไป มันจะมียาง นี่มางนี่มันก็กันรั่วมาได้อยู่แล้วนะครับ ใส่ปุ๊บนะฮะสองชั้นเลยจากนั้นเราก็ หมุน ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง จากนั้นก็ทำการเปิดน้ำ ก็จะน้ำได้แรงขึ้นชัดเจน อันนี้จะเป็นหัวปรับ ความแรงถ้าเราใส่ไปมันจะได้แรงน้ำได้แรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแบบหัวปรับ ถ้าหัวปรับนี้ตันก็จะทำให้เกิดน้ำที่ไหลแรงมากนะครับ ไม่ใช่น้ำเบาลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าตันนะครับ ถ้าหัวปรับนี้ตันจะทำให้น้ำแรงขึ้น ไม่ได้ทำให้น้ำเบาลงแต่ประการใด จะใส่หัวปรับไปแล้วก็ลองเปิดดูครับ ก็เห็นว่าแรงนะ ปรับระดับน้ำนะได้นิดหน่อย ปรับน้ำ แล้วก็จบครับ แล้วตอนนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ